สบายดีสบายดีโอ
เอ้ยสบาย้ดีสบายดีโอ้เบาล่ะ
เปียกหมดเลยเนาะ เสียออกได้อยู่บ่เอ่ย
ฮะ
เสียออกได้อยู่บ่
มันแดดอยู่แล้วจะออก
โอ้โห
มันตกเขาก็บ่ออกแล้วเนาะ
แม่น
เออ
โอ
ไปเบิ่ง้แม่เบาแก้วค่ะ
พี่น้องเอ้ย เอาคุกกันดู
พี่น้องเอ้ยกู
แม่นเปียกมาเลยแล้วเถอะไปเลย
ออกบ่ได้บ่ สัญญาบาดนี้
คุก พี่น้องเอ้ย
ต้องทำของคนกันนี่
เอาเด้อไปก่อนเด้อ
เอาโอเคไปใช้เจ้า
โอ้เลอะเทอะหมดเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าโธ่ เปียกหมดเลยนี่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่จังไดเฮ็ดจังไดพี่น้องเบิ่งนี่มันไหลนี่เนาะ ป๊าโธ่ โอ้ไปได้เอ้ย มันพระนะ มันพระบ่ โอ้เปียกหมดเลยใช้ไอ้แก้วเพิ่นพี่น้อง โอ้เฮ็ดชานะฮะ ป๊า โธ่ เฮ็ดยังไอ้แก้วนั่น
หาไม้ฟาดไว้เลยนะ
ฮะ
เสียไว้นานเลย
โอ้บอล มาด้านนี่
แมน
น้ำมันไหลแห้งเนาะไอ้เนาะ ป๊า โธ่พี่น้องเปียกหมดเลยนี่
ดับตอนนี้แล้ว บอลมันเลิกเวลาเขาเหยียบไปเหยียบมา
เวลาเขาเหยียบไปเหยียบมาเนาะมันจะเปื้อนเนาะไอ้
โดย
น้ำมันจะไหลมาแบบนี้เลยพี่น้องนี่เนาะ ไหลมาตามทางนี่ไหลมาแบบนี้เลยโอ้ อยากลำบากเนาะ
กระท่อมหน่อยเฮาชิ บ่ได้แล้วว่ามื้อนี้น่ะ
ฮะ
ว่ากระท่อมหน่อยเฮาก็สิบ่แล้วนะมื้อนี้
บ่แล้วเราก็ทำหน่อยเนาะ
บ่ได้เฮ็ด
แม่นอย่ามาหน่อย มือใหม่พอแล้วบ่แม่นมีมือเดียวนี่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย มันจะไล่ไปหมดเลย
นะว่ากันก็ลิ้นน้ำแล้วบัดนี้
<laughs> อย่าเป็นไข่เป็นนาวเนาะ แม่นทั้งลูกชายเพิ่นกะริมน้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า โอ้เจ้าก็ดุเนาะไอ้เนาะยำพลนี่เนาะ
แม่น บ่สิเฮ็ดยามแดดก็มันก็แดดเนาะ
โอ้เฮ็ดเสียกระเทินว่าเปียกแล้วเนาะ
โดย
ไอ้แก้วเพิ่นขยันนี่ลีพี่น้องเอ้ยขยันคือหวายลีลอ โอ้
บ่เฮ็ดก็อยากได้เนาะ
บ่เฮ็ดก็อยากได้เนาะไอ้เนาะ
แม่นเพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็
เฮาต้องประสานงานต่อเนาะ
แม่น
แม่นได้
คิดเฮาตอนโนมีเด้
โดยคิดตอนเฮาบ่มีเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ใส่เฮ็ดแบบได้นะฮะ อ๋อ คันมีปูนจะดีดอกไอ้เนาะ
แม่น
แต่ว่ามันบ่มีปูนนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันลำบากมันบ่มีปูน นี่ จะเหยียบสบงสบายแบบนี้เนาะ
แม่น
โอ้ ไปได้คอนะเขาเจ้าแล้วแต่ว่าใหม่
แม่นแต่ใหม่นี่ครับพูดไปตัดเอาที่พุ่นได้
โอ้อยู่ใกล้ๆพุ่นเนาะ แม่นไม่อันนี้เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังดอกไม้งิ้วเขาเอิ้นว่าไม้งิ้วป่าเนาะ
แม่น
แม่น มันอยากเปื้อนพี่น้องเอ้ย
พอได้อาบน้ำนะ พอได้ล้างตีนล้างนะ
พอได้ล้างตีนล้างมือเนาะ แม่นไอ้เอ้ย เพิ่นว่าพ่อได้ล้างตีนล้างมือคอยเฮ็ดไปนี่แหละบ่าวสัญญาเอ้ย เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดให้แล้วเฮาต้องประสานงานต่อเพิ่นว่าแม่นบ่อ้าย
แม่น
ขยันนี่เล่าขนาดพ้นฝ่า อากาศตกลงมาก็ยังบ่ได้หยุดบ่ได้หยังน้อยเนาะ
โดย
จะได้เฮ็ดตลอด แต่ว่าบ่อยากคักนั่นเดียวแล้วเนาะ บ่อยากคักแต่ว่าอันอิหยังแหละ
นี่
โอ้พี่น้องเอ้ยบ่อยากคักอันนั้นเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
อันมันอยู่ไกลแดนเขาเนาะ
โดย
มันอยู่ไกลแดนเขานี่ ทาง FC ก็ว่า บ่อยากคักปานใดวะ
แม่น
หนาวเด้อลูกเอ้ย อาเดียวหนาว
โอ้ ว่าสิแดดสิออกแล้วนะ
โอ้แดดสิออกแล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
กะดิไปแนวหนึ่งเนาะ
โดย
โอ้ขับไปแนวหนึ่งแดดสิออกแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่เฮามื้อนี้สิบ่ได้มุงดอก บ่แม่นยามคืนพุ่นมันสิเละหมดล่ะ
<laughs>
<laughs> ยังเฮาก็ยังบ่ได้ตอกไว้นี่
มันเปื่อนเนาะ
แม่น
โอ้แมน มันเปื่อนแห้ง
มื้อนี้ก็สิบ่ได้มุงบ่ได้หยังดอก
โดย
แม่น
พี่น้องเอ้ยเจ้าบริโยมุ่งแต่ว่าพ้นนี่มันจะไล่ไปพุ่นเลยพี่น้อง
แม่น
มันจะไล่ไปพุ่นเนาะ
โดย
เสียงผดอกผดังโอ้พี่น้องเอ้ยผู้ ไล่ลงเนาะ จะเพอะมัดที่ดินในแก้วนี่
เดี๋ยวมันก็แน่นดอก
บ่ต้นกระแดนเนาะเอ้ยน้อยเนาะ
แม่น
แม่นพี่น้องเอ้ย บ่ต้นกระแนนเพิ่นว่า แต่ว่าน่าจะแม่นคือเพิ่นว่าหั่นแหละ พ้นก็เริ่ม
ตอนแรกๆก็แบบนี้ละ
อะไรก่อน
ว่าตอนแรกก็แบบนี้ละเนาะเพิ่งเฮาถมเด้
แม่นเบิ่งน้ำไหลลงเลย ไหลลงโอ้ตามห้อง
ตกก็บ่ย้านบ่
เปียกหมดเลย
บ่
บ่สัญญาเอาคุกมาให้ก็บ่เอาบ่น่ะ
เออ ว่าเอาให้อ้ายเพิ่นหั่นแหละ
เพิ่นบ่ใส่
เปียกแล้ว
มันค่าพันอันนั้นเด้
บ่
พันใหม่เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
พันใหม่มันจะถึกกุ๊บแม่นบ่
โดย
ก็เลยว่าบ่ใส่บ่ใส่
ให้น้ำมันย่อยลงพี่
โดยแม่น ทั้งอ้ายเพิ่นขยันในลีเอื่อยเอ้ย
แม่นแม่นโอ้สมที่ผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยเนาะ
โดย
แม่นสมกับผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมา
บ่ผิดหวังเด้พี่น้องเอ้ยคนขยันช่วยนี่
เพิ่นขยัน
โอ้
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้จ้างให้ลูกแม่
ดินก็จะเลอะเทอะหมดเลยพี่น้องนี่
แล้ว
แถวอันนี้เนาะ เลอะเทอะหมดเลยแถวบดงบดานนี่โอ้หงหมดเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อเสียงดัง เลอะเทอะหมดเลยโอ้อ้ายแก้ว คือเอาน้ำขึ้นไว้นี่มันสิฮักได้ไหนใด
น้ำ
แม่น ไปเอาน้ำกินขึ้นไหวแน่นี่โอ้บ่ได้พี่น้องเอ้ย เอ็นแหละนี่เนาะ เอ็นแหละมันนักหนาม นักน้ำแห้งเลยพี่น้องเอ้ย มันจะเอ็นเนาะ แต่ว่าก่อน พ้นเสาตกเนาะเฮาก็สิได้เอาน้ำลง มันเปื้อนพี่น้องเอ้ย ติดตีนติดมืออีหลีรอ ไฟโซลาร์เซลล์ก็จักเขาจักบ่อเนาะ เพราะว่าอัน ฝนตกมาแห้งเลย เอาขออนุญาตหน่อยหนึ่งพี่น้อง เสร็จกล่องเนาะ ทั้งอายเพิ่นขยันขันแข็งลีลอเนาะเฮากันยอมใจเพิ่นพี่น้องก็ว่าแม่นเนาะ ฝนตกก็บ่ได้หยุดบ่ได้ยั้ง
ก้านหยังเด้บ่แลนก้านอึ่งบ่
อึ่งมีบ่อายแท้นี่อึ่ง
ก้านเครียดแล้วว่าสัญญา
ย่านบ่มีเอื้อยแถวนี้
ว่าสัญญาก็บ่ใส่ฮอด
บ
เกิบเราเฮ็ด่
เพราะว่ามันเปื้อนเด้เฮาบ่ได้ถือเกิบอันนั้นมา
โดย
เฮาจะถือเกิบผ้าใบมาพี่น้องเอ้ย
เออ ใส่รอดเนาะ
โดย
โอ้เราเฮ็ด
เข้าเนาะผ่าเนาะ
โดย
ผ่าเบ้ยหันวองแล้ว
ว่างแล้วบ่
คอยบอยไปมาแล้ว
วองแล้ว
มันคนละรุ่นกันบ่
คนละรุ่น
บ่หารุ่นของเจ้าบ่การมันดู คือกันแท้นี่บ่
บ่เห็นอีหยัง
บ่มันอยากหน้านี่
เออๆเจ้าซื้อบ่
อันนั้นอยากบ้างของน้องอะเบ้ยฮะ
บ้องบ่ล่ะติ
ว่า มันเบี่ยวมันขด
เออมันเบี้ยวบ่เลย
มันเป็นผ่าอ่อน
ถ้าฟันธรรมดาได้อยู่เนาะฟันของแข็งแล้วก็บ้องซะติ
แม่น
โดย
ผ้าแล้วเข้าซับ คักปานยังนะเด็กน้อยกับขี้ตมยันแต่เราบ่สำบายหั้นแหล
แม่นพี่น้องเอ้ย้
ว
แม่น
โอ้ฝนตกจังซี่เลยสดชื่นนะบาดนี้
รถเอื่อยเพิ่นนี่จะออกยากแล้วแบบนี้เนาะเอื้อยเนาะ
ให้มันแดดก่อน
ให้มันแดดก่อนเพิ่นว่า
แดดมันบ่ตกเบิดมื้อดอกมื้อนี้ว่าสัญญา
โดย
เดี๋ยวมาเด้อน่ะเสียผ้า
ว้า วเด้อ
อันตรายขนาดพี่น้องเอ้ยทางนั้นเนาะ
คักแท้
พะดัง
อย่าดอกเฮาก็ปิดไว้ล่ะ ปิดอัน
ไปได้
หึ
ปิดไว้แล้วบ่
ปิดแล้ว
ใส่ย่นเนาะ
แม่
โอ้ทางเพิ่นใส่ย่นบ่เป็นหยังเพิ่นว่า
นๆ เพิ่นเข้าบ่ได้ดอก
แต่ว่าบางสัญญานี่มันจะบ่ได้ดูดหยังเลยโกโป้นี่
โอ้
ยำพ่นยำหยังก็บ่ได้เกี่ยว
เออๆๆ
ลุยได้ตลอด
แข่งได้เลย
แข่งได้เลยจุ่มน้ำก็ได้
ข้อยใช้บ่เป็น
จุ่มน้ำก็ได้
เออ
จะบ่เป็นบ่มีปัญหาหยัง
ข้อยใช้บ่เป็นว่าสัญญา
โอ้โดย
แพงบ่นี่เจ้าซื้อนี่
บ่ได้แพงปานใด ก็แพงเติบมาแล้ว มีแต่หน่วยมันนี่14,000ก็โอ้ทั้งอุปกรณ์ก็รวมหมดแล้วก็20,000ป้ายพุ่นแหละ ประมาณนั้นแหละ
เวลาเราสิตัดแล้วเราเอาออกไปใส่คอมบ่หรือว่าแนวใด
ดึงจากโกโป้ใส่โทรศัพท์
เออข้อยเฮ็ดบ่เป็น
มันกะ ตะกี้ก็บ่เป็นไปเฮียนพอแห้ง <laughs> คือว่าแหละ
ไปเฮียนเอาก่อนว่าติ
ไปเฮียนน้ำหมู เฮียนน้ำหมู
เห็นแต่ของบ่พรแล้วข่อยเราติดใส่หัวเรา
โดย
ติดใส่หมวกเราเนาะ
แม่น
เอาลองเลยบอกแก้วบ่ยอมเลยมื้อนี้ เราเมื่อยแข่งแดดแล้วมื้อนี้เราแข่งฝนมื้อนี้
แข่งพ้นต่อ
แม่น
แดดก็
หลังจากเฮ็ดอันนี้แล้วก็อยากเฮ็ดกระตูบหรือว่าอัน กระต๊อบสวยเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้แล้วมันเปื้อนแห้งเด้
แม่น
มันมั่งก่อนนะ
แม่นให้ดินมันแห้งก่อน
เราเมื่อยแข่งแดดเรามาแข่งฝนมันเย็น แข่งแดดมันร้อนแล้วว่ะ
โดย พี่น้องเอ้ย
หาใส่ก่อน
เอาไปบาดนี้
คันใดปูนเท่คือสิดีเนาะ
แม่น มันเจ็บก่อน เทปูนมันบ่เจ็บสิจังได๋มันก็แตก
โดย
พละเตอะพละเตินนี่ล่ะก็ได้
แม่นโอ้
น่าดุเนาะบ่แก้วเนาะข้อยสังเกต
ดุ ทางอ้ายเพิ่นดุเลย
เพิ่น แบบบ่จำเป็นต้องว่าให้ผู้ใดมาเฮ็ดให้เฮ็ดเองเลยแล้ว
แม่น
เรารู้เฮ็ดเด้
โดย
แต่ว่าบ่เฮ็ดก็เฮาก็ ไผสิมาเฮ็ดให้แล้วบัดนี้
<laughs>
น้ำมาด้านเขาก็เฮ็ดให้แล้วเนาะ
ระวังเด้อบ่แก้วเอ้ยพลาดไหนมือจันหั่นน่ะ
โอ้สำหรับเฮาอยาก อุกแต่แนวเดียวนี่เนาะ
แม่น
แต่ยามันพี่น้องเอ้ยอยากอุกแดนดอกบ่ได้อยากอุกอีสังดอก
แข่งฝนกับแข่งแดดตัวใดคัก แข่งฝนพัดเปียกเย็น
แม่น
ตัวได้คักบ่แก้ว
แข่งแดด
ฮะ
แดดกับพ่นสิเอาตัวใด
กับพ่นก็ แดดมันบ่ไหว แต่พ่นมันหนาวก็ใครแน่นิดนึง
เอาทั้งสองอย่างเลยเนาะ
เอาหมดสองอย่างแล้วล่ะ
ตกแล้วก็แดดมันจะได้แห้ง
คันบ่มีแดดกะ
คือเก่า
คือเก่าคันบ่มีพ่นก็คือเก่าเนาะ
เอาแม่เจ้าก็ แดดมื้อนี้สิตาก
เอาทั้งสองอย่างนี่แหละธรรมชาติเด้
เสื้อพอกเสื้อผ้าก็บ่แห้งไหวแล้วน่ะ
เห็นบ่เขาเจ้าว่าดินน้ำลมไฟเด้มันต้องมาคู่กันหมดใด
แม่น
แม่น
กะดินก็คือเฮาเหยียบดินน้ำก็คือพ้นนี่เด้
แม่น
ลมก็ย่ำเดือน3เดือน4หั่นเด้เดือนนั้น2เดือน3หั่นเนาะ
แม่นมันต้องมาคู่กัน
แม่นไผก็ต้องได้พิงอีกบัดนี้
แม่น <laughs>
ไผก็คือแดดหั่นแหละก็ว่าแม่นหั่นแหละไผ
แม่นแม่นแม่น
มันจะเผาพี่น้อง
แล้วก็ยาใส่ บนอาบน้ำแล้วดินแล้วพี่เนาะมาฮอดพี่ก็คัก
คักคันฮอดผลแต่ว่ามันบ่ฮอดหั่น
บ่ฮอดบ่ก่อนเนาะมันบ่
แม่นเฮาทมก่อนจังไป
โดยแม่น
ตัวนี้นะอยู่นี่บ่ตัวนี้นะ
ปักแหละ
โดยแม่นและ
แม่นแต่ต้นนั้น
โอ้ตัวนี้อยู่บนนี้
อยู่หัน อยู่บ่อนหัน
ตัวนี้อยู่บนนี้
แต่ว่ามันจะเสียดกับอันนั้นน้ำมาด้านเนาะ
แม่น
มันจะเอียงเนาะ
ที่แรกเฮาว่าอยากให้นี่มุงนี่ผู้ที่เป๊ะอันนี้นี่บอดนี่นี่นะนี่
แม่น
เอาบ่ได้แยะใกล้ดอกเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ประมาณว่าศอกหนึ่งออกมานี่
บ่อนตุ้มหาลักแกนมาใส่
คักแล้วอ้ายสำนักคักแล้ว
พอ
น้ำเนาะ คักแล้วคักแล้วเราแก้วไปถือน้ำฝนห่าวดองดองบาดนี่
บ่มันเปียกเลยจักสิเฮ็ดหยังเนาะ
ถือน้ำฝนห่าวคักปานยัง
ไปใช้บอลน้องอะเบ้ยคือบ่เห็นในเฮือน
ฮะ
อยู่เฮือนพอ
มันอยู่นี่
อ๋อมานอนพี่
แม่น
โอ้สิบอกน้องอะเบ้ยไปนอนเฮือนเพิ่นพุ่นแหละ <laughs> แม่น
ยายบ่แล้ว เป็นพี่น้องก็อยู่พี่แหละ
โอ้สิบอกกลับคืนท่าน
แม่นห่านสิฮักบ่คือเดียวคือเอ็นเนาะ
นั่นเด้น้ำน่ะ
สูบใส่นี้ได้เวลาจะใส่มันจะง่ายฮะนะ
บ่ตัวนี้มันต่ำ
บ่เวลาอันบ่มีบ่ขุสูบสขุแล้วก็ทอกไซ
แม่
สูบสขุแล้วก็ทอกไซฮะนะอ้าย
อ๋อ
สะดวกสบายเวลาอาบ บัดนี้เวลาเจ้าอยากมาอาบให้ลงให้เต้าเจ้าก็อาบเลยเด้
สบายเนาะ
อีกอย่างกระทั่งนี่มันก็จะบ่แตกมันมีหนามเด้
แม่น
คันเฮาปะไว้นี่มันถึกแดดถึกพ้นนี่มันอยากแตกได้
อันนี้ของ พ่อเบยของเฮาพูนอยู่พุ่น
โอ้บ่แม่นของเจ้านะ
แม่น
ของน้องอาเบย
แม่นที่เขาไปซักเสื้อผ้ามาเช้านี่นะ
โอ้โดย พี่น้องเอ้ย คิดว่าของเจ้าบ่แม่นเนาะ
บ่
ของเจ้าอยู่ไส
ได้ใส่น้ำจะพุ่น
อ๋อใส่น้ำอยู่เนาะ
แม่น แต่บ่เห็นติดคือกันนะ
เอาลงนะแม่น้ำให้มันสิเอ็นมันแหละ
มันหนักคือกันนี่เห็นว่าก็ดีเนาะ
โอ้โหไม้พันไม้อ่อนพี่น้องเอ้ย บ่คำเป็นไม้เนื้อแข็งมันก็บ่หักนี่มันก็ซื้อเลยได้ฮะ เห็นบ่ นักน้ำว่าเท่าไร
ไม่ใช่ลูกเป็ด
โอ้บ่อยากแนนพอได้ไอ้เอ้ยจะขุดเลิกอยู่บ่นี่
เลิก
ขนาดนี้ยังบ่อยากแนนเนาะ
แม่น แต่บ่เป็นหยังจังมันกระทมไว้ที่แน่นี่เขาตอกใส่ใหม่เด้
แม่น โดย ทอตอกใส่ใหม่มันก็แนนเนาะ
แม่น
ก็ได้เฮือนครัวแล้วได้บัดนี้เนาะ
โดย
ในนี่ก็จะห้องหมดเลยเนาะ
แม่น
คันใดอีกโอ้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเจ้าของวินมานะเฮาก็ข้ออีกใหม่นะเขาเจ้าเนาะเฮ็ดเล็กๆน้อยๆเห็นว่าเป็ดมันอยู่ได้เป็ดมันบ่ไปใช่ได้
โดย
บาดมันใหญ่จังหน่อยมันเคยลงลิ้นน้ำนั่นนี่จะไปเกลือนะหันอาย
แม่น
มันกินแล้วมันจะลงลิ้นน้ำ
โดย
แต่ว่ากลางคืนครั้งไหนยันมันเป็นหานอนแถวคันดอกคันนองผุดเด้
แม่น
ยันเข้าห้าเงื่องกลางค่ำกลางคืน
มื้อนี้ก็มาสิไปหาเขาเจ้าอีกแล้วบัดนี้
โด
แต่เขาเจ้าก็เฮ็ดละอันนั้นนะเขาออมตะนางคือกัน
ยมันจะบ่ออกของเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดคักแล้ว
แม่น
เขาเจ้าออมตะนางเด้
แต่เฮาได้อันตะนางที่แล้วเฮาก็สิเอาไว้ ข้างในนี่แล้ว
แม่นโอ้คักเลยไอ้เอ้ย
แม่น
คัดไว้ข้างใน
แต่เขาเจ้าว่าสิออมให้คือกันแบบนี้เขาเอาแป๊บๆอยู่มื้อเช้านั้น ให้เขาโอนเงินมาให้ เขาสิไปซื้อเลยนะ
โอ้ โดย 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 เพิ่นหาซื้อหลักแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ยังแต่ตะนางนั่นแหละ ข้อยว่าถ้าเขาโอนเงินมาให้ เดี๋ยวข้อยสิไปซื้อตะนางเลย
โอ้ โดย โดย ดี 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 อ้ายดี
ได้ยินเขาว่า
แต่ว่าอันนี้เฮาต้องได้ฮื้ออีกได้นี่
นั่นแหละ
ถ้ามันแดดมั่งๆ ก่อนจั่งได้ฮื้อ แม่นบ่
แม่น
ฮื้อซอยน้องเบ้ยเพิ่นเนาะ
ได้ฮื้อมื้อเช้านี่ก็ได้ครึ่ง นี่แหละ เฮาสิได้ขุดหนักในพี่แหละนี่
มันต่ำเนาะ
ตอนนั้นบ่แม่นเพียงนี้แล้ว
โดย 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 โดย
เปียกมื้อแลงบ่ได้ดังแล้ว
พื้นเปียกหมดแล้วเนาะ
ไปดังในไสมื้อแลง
โอ้ บ่มีหม่องดัง มันหังแฮงเอื้อย มันหังแฮง
เนี่ย บ่น้ำเขามันไหลเข้า
มันไหลเข้า มันต่ำเด้ อยู่ในเฮือนมันต่ำ มันจะไหลเข้า
เด็กห้านี่ ห้าใหม่ไปใช้
ห้าใหม่ใช้
คนใหม่แล้ว
โอ้ โอ้ ขี้ดินกะเหนียวอีหลีเนาะ เหนียวคัก ฝนกะมาใหม่พี่น้องเอ้ย ตามฤดูกาลมันแหละเนาะ
แม่น
เขาเจ้าเริ่มสิเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา มันกะได้อาวผู้ที่นอนไฮ่นอนนาแหละเนาะ
แม่น
เพราะว่าเขาเจ้าต้องการฝนอยู่แล้ว
ปล่อยแล้วว่านะ
ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว
ไปดอก เป็ดน้อยนี่แหละ
เป็ดน้อยมันบ่ไปดอก มันจะอยู่แต่แถวนี้แหละ เลาะไปเลาะมาแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย แม่น ฝนเริ่มมาใหม่อีกแล้วพี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ เฮาก็สิได้ไปหาพักผ่อนก่อน อันนี้ก็คือ
คุณ
ให้เบิ่งอ้ายแก้วคนขยันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยามฝนเนาะ แม่น แต่ว่าต้นอันนี้ก็ฮ่มดีอยู่เด้เนาะ
แม่น
แม่นพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง บัดนี้คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ จั่งใดก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี